พูดถึงกิจกรรมในช่วงสงกรานต์นะครับขาดไม่ได้เลยกิจกรรมที่เราจะมาเล่นน้ำนะครับรอบบริเวณคูเมืองเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นชาวเชียงใหม่ด้วยกันนะครับหรือว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับที่เดินทางเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะที่คูเมืองเนี่ยนะครับและที่สำคัญครับปัญหาหนึ่งที่เราเห็นนะครับหลายๆปีแล้วนะครับก็คือปัญหาเดิมๆนั่นก็คือการนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้ามาในคูเมืองนะครับเล่นด้วยดื่มไปด้วยเกิดปัญหาตามมานะครับทั้งเรื่องของอุบัติเหตุและการชกต่อยทะเลาะวิวาทนะครับฉะนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วล่ะครับที่ชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยจะหันมานะครับงดเหล้าเพื่อที่จะเข้ามาเที่ยวในคูเมืองนะครับอย่างมีความสุขฉะนั้นขอท้าทุกคนครับว่า งดเหล้าเข้าคูเมืองงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้าบริเวณคูเมืองครับ